ขณะที่จังหวัดสงขลาได้มีการปิดศูนย์บัญชาการอุทกภัย วาตภัย และก็ดินโคลนถล่มประจำปี 2563 ค่ะ โดยนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้เป็นประธานในการประชุมปิดศูนย์บัญชาการอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มประจำปีนะคะหลังจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่กลับเข้าสู่สภาวะปกติ โดยจังหวัดสงขลาได้มีการเปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะคะเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2563 เพื่อเป็นศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะในพื้นที่ค่ะซึ่งในปีนี้ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้รายงานสรุปสถานการณ์ด้านอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มโดยแบ่งเป็น 2 ช่วงโดยในช่วงแรกระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 25 ธันวาคมเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอสะเดาจนเกิดน้ำระบายไม่ทันไหลเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านใน 16 อำเภอ 84 ตำบล 67,105 ครัวเรือนค่ะมีอพยพประชาชนจำนวน 32 คนแล้วก็มีผู้เสียชีวิต 2 รายบ้านเรือนเสียหาย 1 หลังนะคะขณะที่พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายกว่า 150,000 ไร่ค่ะ ขณะที่อีกช่วงหนึ่งนะคะก็คือช่วงที่ 2 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 มกราคม 2564 เกิดฝนตกหนักมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวน 3 อำเภอคือสะบ้าย้อย นาทวี แล้วก็เทพาประชาชนเดือดร้อนกว่า 3,500 ครัวเรือนและก็มีบ้านเรือนเสียหายบางส่วน 3 หลังพื้นที่ทางการเกษตรเกือบ 5,000 ไร่ค่ะซึ่งทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ลงไปสำรวจและก็การให้ความช่วยเหลือชาวบ้านผู้ประสบภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ